สุขสวัสดีมีโชคทุกท่านครับ มาดูกันต่อ ดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็ถือว่าลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นลัคนาดวงเมืองด้วย ดวงเมืองประเทศไทยก็สถิตอยู่ตรงนี้ แต่พอเห็นพื้นดวงของประเทศไทยแล้วนะครับ ที่ภพวินาศนั่นก็มีดาวพุธศุกร์ราหูสถิตอยู่ แล้วทีนี้มีดาวอังคารราหูโคจรเข้ามา แล้วก็มีดาวพุธเข้ามา ถ้าอาการของดาวลักษณะนี้เนี่ย จะบ่งบอกว่าช่วงตั้งแต่ วันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นมา แล้วก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ก็คือเรื่องของพายุใหญ่ ลมที่พัดพาน้ำฝน และความร้อนก็เรียกพายุฤดูร้อน แล้วก็ความเย็นชื้น ทีนี้ เมื่อเกิดพายุลักษณะนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะตั้งชื่อเรียกว่าอย่างไรนะครับ เข้ามาสู่ประเทศไทยนี่ก็ได้รับผลกระทบแน่นอน แต่ว่าประเทศที่ ค่อนข้างจะเห็นแล้วน่าจะราบเป็นหน้ากรอง ก็น่าจะเป็นทางฝั่งกัมพูชา เวียดนามทางนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก แล้วก็ทางฝั่งพม่า ส่วนประเทศไทยก็ทางอีสานตอนเหนือ และก็ทางภาคตะวันออกก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ การเดินเรือการออกเรือใดๆต่างๆพวกนี้นะ ก็ให้คอยติดตาม การพยากรณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ถ้าตามวิถีดวงดาวแล้วเนี่ยดูอย่างนี้นะ ในราศี เมษเนี่ยลัคนาดวงเมืองอยู่ตรงนี้ ส่วนดาวที่มารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ คือเรือนภพวินาศ ในพื้นดวงชะตาดวงเมืองนั้นก็จะมี ดาว พระศุกร์ซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำ เป็นธาตุน้ำฝนน้ำจากที่สูงนะครับ มาสถิตอยู่เป็นมหาอุดในภพวินาศนี่โดยพื้นดวงก็เรียกว่าน้ำดีแล้วก็ส่วนใหญ่บ้านเมืองแต่โบราณนี่ก็จะเสียหายก็มีฤดูน้ำหลากทุกปีโบราณท่านจึง ทำบ้านเรือนสองชั้นแล้วก็ ก็จะมีเรือไว้ด้วย นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ถมที่ถมทางถม ห้วยหนองคลองบึง นะลัดปิดทางน้ำพอฤดูน้ำหลากมามันก็เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะเกิดน้ำท่วม นะครับอันนี้ประเทศไทย นะแล้วก็มีดาวราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลมประเภทลมพายุลมทำลายล้างด้วยนะฮะ แล้วก็มีอังคารเข้ามาร่วมสมทบอันนี้เป็นลมธรรมชาติลมจากทะเลพอมาเจอราหูเนี่ยมันก็กลายเป็นมรสุม เป็นลมขนาดใหญ่พายุนะครับขณะเดียวกันราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำเชี่ยวแล้วก็มีพุธและศุกร์นะในพื้นดวงเมืองมีพุธและศุกร์ ทีนี้ในดวง ที่จรอยู่เนี่ยก็พุธถอยหลังเข้ามานะครับถ้าพุธถอยหลังแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะของความแปรปรวนทางธรรมชาติที่มันผิดปกติเขาเรียกว่าพุธพักองศานะครับ แล้วก็ พระศุกร์ช่วง ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเมษาจึงจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ แต่พอย้ายเข้าสู่ราศีเมษนี่ก็ราศีธาตุไฟ มาเจอกับอาทิตย์มาเจอกับมฤตยูก็จะเป็นความผันผวน พูดง่ายว่าดาวโคจรลักษณะนี้ นี่คือสัญญาณเตือนเรื่องของพายุ ที่จะเกิดขึ้นกับโลกนี้ ค่อนข้างจะเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงนะครับส่วนดวงเมืองเราเนี่ยก็เอาละ ถือว่าเป็นประเทศที่ สุวรรณภูมิ มีขอบเขตขันธสีมาป้องกัน บางทีก็อาจจะโดนแค่ปลายๆนะยกเว้นว่า เอ่อในจังหวัดที่ไปติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็พึงระมัดระวังนะเรายัง มีเรื่องกันชนถ้ามาทางฝั่งอันดามัน ก็ยังมีพม่านะ ป้องกัน นะครับแล้วก็ถ้ามาทางฝั่ง นะทะเลจีนใต้เออ ก็จะมีเวียดนาม แล้วก็ลาว รับกระแสไปก่อนนะครับเราก็จะโดนปลายๆทุกปีแต่ทีเนี้ย ปีนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะวิปริตอยู่หน่อย นะครับ เอ่อเนื่องจากว่า ความสัมพันธ์ของ ดาวพระเสาร์ เข้ามาที่ภพลาภะราศีธาตุลม นะแล้วก็ดาวธาตุลมก็เนี่ยมาอยู่ในเรือนวินาศอังคารร่วม ช่วงที่อังคารกับ พระเสาร์อยู่ร่วมกันเนี่ยก็ย้อนดูคำพยากรณ์เก่าๆนะครับทั้งลงใน TikTok เรื่องของภัยที่ประเทศไทยจะเจอก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการเคมี แล้วก็การสู้รบของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็โลกของเรานะอันนี้ก็พยากรณ์ไว้ทางฝั่งยุโรปและอาหรับ จะเล่นงานกันทีนี้เมื่อ พระอังคารโคจรเข้ามาในภพวินาศเนี่ย เออถ้ายังมีสงครามอันนี้ก็คือย่อยยับขนาดใหญ่เลย แต่ก็มองเรื่องของ พายุนะครับ ลมนะ เพราะฉะนั้นก็ ป้องกันใครที่ปลูกต้นไม้ใหญ่ หรือรอนกิ่งตัดแต่งเพื่อไม่ให้ ต้านลมพายุจนเกินไป นะครับ บ้านเรือนรถราก็ตรวจสอบนะ บางทีก็อาจจะมีพายุลูกเห็บอะไรเข้ามาด้วยนะครับ ในช่วงปลายเดือนเมษา แล้วก็มาถึงช่วงพฤษภาคมเนี่ย จะมีพายุหนักมากๆ ถ้าเห็นตามวิถีการโคจรของดาว